ในส่วนของ Word นะคะเราก็จะมี Mail Merge หรือจดหมายเวียน หลายคนอาจจะงงสงสัยว่าเอ๊ะจดหมายเวียนเอามาใช้ประโยชน์อะไรนะคะจดหมายเวียนนะคะก็คือข้อมูลหรือเนื้อหานะคะที่มันมีเนื้อหาที่เหมือนกันนะคะเนื้อหาที่เหมือนกันแต่อาจจะเปลี่ยนแค่เฉพาะผู้รับนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนข้อความบางส่วนบางตอนในเนื้อหาของจดหมายของเรานะคะหรืออาจจะใช้ตัวบันทึกข้อความอย่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่เราสร้างขึ้นมาว่าขอจ่ายค่าเทอมล่าช้าสิ่งที่จะเปลี่ยนก็คืออ่านรหัสนักศึกษาชื่อนักศึกษานะคะหรือเทอม ที่จะทำการจ่ายค่าเทอมล่าช้าแค่นั้นเองส่วนรายละเอียดอื่นๆก็จะเหมือนกันหมดนะคะหรืออาจจะเอามาใช้ในการเขียนจดหมายเชิญประชุมนะคะทำประกาศนียบัตรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อหาในรายละเอียด นะคะก็จะเหมือนกันต่างแค่ชื่อผู้รับแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการทำจดหมายเวียนเราก็จะต้องมีตัวจดหมายหลักก่อน นะคะแล้วก็ตัวขอบเขตข้อมูลหรือแหล่งข้อมูลของเราเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ Excel เป็นแหล่งข้อมูลนะคะแล้วก็ทำออกมาเป็นจดหมาย ทีนี้นะคะเอกสารหลักเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเมื่อกี้นี้ตัวบันทึกข้อความที่เราทำนะคะเป็นตัวเอกสารหลักนะคะ แล้วก็ตัวแหล่งข้อมูลเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็น Excel เพราะฉะนั้นเราไปดูที่ตัวเอกสารเดี๋ยวครูจะให้เราดูตัวอย่าง นะคะตัวอย่างของเอกสารที่เรามักจะเอามาใช้ทำ รูปแบบนะคะของการใช้เดี๋ยวจะให้ไปดูในส่วนของตัว ใบประกาศนียบัตรก่อน เดี๋ยวขอ ย่อนิดนึงนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างใบประกาศนียบัตรนะคะซึ่งใบประกาศนียบัตรตัวนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าข้อความที่ใช้นะคะพนักงานยอดเยี่ยมประจำเดือนไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมใบนี้มอบให้กับไม่เปลี่ยนแต่เราจะเปลี่ยนตรงนี้นี่ชื่อตรงนี้ นะคะ ส่วนข้อความตรงอื่นเหมือนเดิมอ่ะตอนนี้ไม่ใช่เดือนธันวาละเดือนมกราอ่ะเราก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้เปลี่ยนแค่ที่เดียว นะคะให้เป็นมกรานะคะ อ่ะทีนี้ไม่สนใจสนใจแค่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้แหละคือที่เราจะเปลี่ยนนะคะเรามีตัวฉบับตั้งต้นละเพราะฉะนั้นเราต้องมีแหล่งข้อมูล แหล่งข้อมูลอันนี้ครูสร้างรอไว้ละนะคะ ก็คือมีชื่อ นะคะเดี๋ยวจะมาสอนทำตรงนี้ด้วยนะคะ เราจะมอบให้ใครบ้างเราก็ใส่ชื่อไป นะคะ หัวตารางตรงนี้นะคะควรมีเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราลิงก์กับตัวฐานข้อมูลมันจะได้ง่ายนะคะเราจะได้เลือกเซลล์ถูก นะคะว่าเป็นของเซลล์ไหนคอลัมน์ไหนนั่นเองอ่ะพอเรามีตัวฐานข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วมีตัวจดหมายตั้งต้นของเราเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปลิงก์ นะคะไปลิงก์ด้วยกันให้มันมาแสดงรายชื่ออยู่บนตัวประกาศใบประกาศนียบัตรของเรา นะคะอ่ะไปที่แถบเมนูด้านบน การส่งจดหมาย นะคะ เสร็จแล้วเลือกผู้รับ เลือกผู้รับนะคะ เราจะใช้นะคะตัว Excel ที่เรามีอยู่ตรงนี้ นะคะ เราสังเกตว่าแท็บ Excel ของเรา มันจะมีชีต มีคำว่าชีตขึ้นอยู่ ตอนนี้เรามีแค่แท็บชีตเดียว คือชีต1เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเราจะเรียนวิธีการใช้ Excel กันอย่างละเอียด วันนี้ช่วงเช้าเราจะแค่อาศัยเขามาเป็นฐานข้อมูลเฉยๆอาจจะยังไม่ได้สอนการใช้งาน Excel อย่างละเอียดนะคะสังเกตด้านล่างจะมีคำว่าชีต1นะคะจำไว้ก่อนเราปิดเขาไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ฐานข้อมูลนะคะเราปิดเขาไปก่อน เสร็จแล้วนะคะไปที่การส่งจดหมายเลือกผู้รับนะคะ เลือกใช้รายชื่อที่มีอยู่คลิก เขาจะขึ้น เบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะเราก็ไปเลือกตำแหน่งที่เราวาง Excel ของเราไว้ครูเก็บไว้ที่ Document เก็บไว้ที่อบรม DL เก็บไว้ที่ Word แล้วก็จดหมายเวียนเจอละนะคะครูเลือกเลย เสร็จแล้วกดเปิด เขาก็จะขึ้นมาก่อน ใช้ที่แท็บชีต1ใช่ไหม เนื่องจากว่าเรามีแท็บชีตเดียวอยู่แล้ว บางคนอาจจะกำหนดไว้หลายแท็บชีตใน Excel นั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกแท็บชีตให้ถูกต้อง ของครูใช่แล้วครูกดตกลง นะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อล่ะ ตอนนี้เพิ่งจะเชื่อม ฐานข้อมูลกับตัว Word ของครูนะคะทีนี้ตำแหน่งตรงนี้คือตำแหน่งที่ครูจะเอามาวาง ให้มันเปลี่ยนชื่อนะคะ ครูก็ไปเลย แทรกเขตข้อมูลผสาน เมื่อสักครู่นี้ชื่อของครูอยู่ในคอลัมน์ชื่อสกุล ครูเลือกชื่อสกุล ตึ๊บ อ้าวไหนละชื่อ ยังไม่มาทำยังไงกดด้านบนค่ะ เห็นตัว ABC ไหมแสดงตัวอย่างผลลัพธ์ลองคลิกดู มาแล้ว คนแรกนิสากร มันจะเรียงลำดับตามที่เราใส่ไว้ใน Excel เลื่อนดูค่ะถัดไป กดด้านข้างเลื่อนไปเลื่อนไป แบบนี้ นะคะ ถ้าสมมุติเสร็จสิ้นแล้วเราอยากจะปริ้นออกมานะคะไปตรงนี้เครื่องหมายด้านข้าง เสร็จสิ้นและผสาน มีหลายแบบ อันแรกเป็นแก้ไขแต่ละเอกสาร เราสามารถที่จะเอาออกมาเป็นไฟล์นะคะคลิกหนึ่งทีมันจะเป็นแบบไหนตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลือกทั้งหมด รายชื่อเมื่อกี้นี้10 กว่ารายชื่อก็จะออกมา เรียงกันออกมาทั้งหมดนะคะ หรือเราจะเอาเฉพาะอันปัจจุบันหน้าที่เรา คลิกอยู่ตรงนี้นะคะณฉะนั้นก็จะออกมาเพียงคนเดียว หรือเราจะเลือกจากนะคะหน้าตำแหน่งที่1นะคะถึงตำแหน่งที่ 5 อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเรากดตกลง เราก็จะได้ไฟล์ Word ออกมาอีก1ไฟล์ นี่ นะคะ เป็นคนที่ 1 ถึงคนที่ 5 ที่เราต้องการ แบบนี้ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ของการทำ Mail Merge หรือจดหมายเวียนนะคะ ไฟล์ตรงนี้เราสามารถเซฟได้ มันก็จะออกมาเป็นอีกหนึ่งไฟล์ของเรา นะคะเราก็ไปดูตรงที่เราเซฟไว้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวบันทึกข้อความเมื่อกี้นี้ที่เราทำครูอยากจะลองถามเราว่าเราคิดว่าตรงไหนบ้างควรจะเป็นข้อความที่ ต้องมีการเปลี่ยนอ่ะขอปิดอันนี้ไปก่อน ไม่บันทึก โอเคครูขยายก่อนนะอันนี้จะเป็นตัวบันทึกข้อความที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ครูถามหน่อยตำแหน่งไหนบ้างที่ควรจะมีการเปลี่ยน ควรจะมีการเปลี่ยนไม่สนใจด้านบนตรงนี้สนใจเฉพาะในเนื้อหาจดหมายของเราตรงนี้ มีใครตอบได้ไหม ว่าตรงไหนบ้างควรจะมีการเปลี่ยน มีป่ะ เรามาดูด้วยกันนะคะ ตำแหน่งตรงนี้ถ้าเป็นออกโดยสาขาของเราโดยเฉพาะอยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนสาขาเนี่ยนะคะเราก็คงไว้เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่จะต้องทำให้กับในคณะสาขาอาจจะเปลี่ยนสมมุติสาขาเปลี่ยนสาขาวิชาเปลี่ยน ทำไฮไลท์ไว้หน่อยขอไฮไลท์นิดนึง ตรงนี้เปลี่ยน คณะเปลี่ยนล้อไปตามสาขา คณะเปลี่ยนล้อไปตามสาขา รหัสนักศึกษาเปลี่ยนตามคน ชื่อเปลี่ยน เอาคำนำหน้าไปด้วยบางทีอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนาะชื่อเปลี่ยนขอไฮไลท์ไว้ก่อน นะคะแต่จริงๆในตัวจดหมายไม่ต้องไฮไลท์เหลือง นะคะ เทอมสมมุติว่าเทอมไม่เปลี่ยนเทอมเอาเหมือนเดิมเทอมไม่เปลี่ยนเทอมไม่แก้นะคะ แต่ถ้าอยากจะแก้ถ้าอยากจะแก้ด้วยก็ได้ไฮไลท์ไว้ จะได้รู้ว่ามีตรงไหนบ้างที่เราจะเปลี่ยน โอเคพอเราได้แล้วนะคะพอเราได้แล้ว เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะต้องมีในตัวขอบเขตฐานข้อมูลของเราคือมี สาขาวิชา มีคณะมีรหัสนักศึกษามีชื่อนามสกุลนักศึกษา นะคะแล้วก็ภาคเรียนที่เราจะทำการเปลี่ยน งั้นครูขอลบตรงนี้ เอาเราไปเปลี่ยนภาคเรียนตรงนั้นอย่างเดียวพอ นะคะตอนนี้เรารู้แล้วว่ามี5ที่นะคะมีสาขา มีคณะ มีรหัสนักศึกษา มีชื่อนามสกุล แล้วก็เทอม เพราะฉะนั้นไปทำ Excel กัน ไปทำตัวฐานข้อมูลกัน เปิด Excel ขึ้นมานะคะ เหมือนเดิม ถ้าเราหาไม่เจอก็ใช้วิธีการ search เอาก็ได้แล้วพิมพ์ว่า Excel นะคะ เลือกอันแรกเลย แบบว่างๆ เมื่อกี้นี้สิ่งที่เราจะเปลี่ยนมีอะไรบ้าง ใส่หัวข้อเราไว้ก่อน สาขาวิชา สาขาวิชา มีคณะ ครูขยายให้ มีคณะ มีอะไรอีกลืมขอกลับไปดูก่อน มีรหัสนักศึกษา ตรงนี้เราจะพิมพ์ย่อๆก็ได้นะไม่มีใครว่าเราเพราะว่าเราแค่เอาเป็นไกด์ไลน์สำหรับเวลาดึงขอบเขตฐานข้อมูลมาใช้นะคะมีชื่อนามสกุล มีอะไรอีกขอแอบดู มีเทอมนะคะมีภาคเรียน โอเค จะตีตารางไม่ตีตารางก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับการดึงข้อมูลไปใช้นะคะเอาแค่เราดูให้ง่ายเฉยๆทีนี้เราก็ใส่ สาขาวิชา ไหนสาขาวิชาเอาใจสาขาเราหน่อยสาขาวิชาเรา อะไรนะรัฐศาสนศาสตร์ใช่ไหมคะ เราก็ใส่คณะ ช่องทำไงมันเล็กก็เอาเมาส์มาวางตรงนี้นะคะดับเบิลคลิกทีนึงนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะได้เรียนละเอียดมากยิ่งขึ้น คณะเราก็ใส่ไป สมมติประมาณนี้ ข้อมูลเหมือนกันครูไม่พิมพ์ละครูใช้วิธี copy แล้วกัน ใส่ลำดับนิดนึงขอเพิ่มนิดนึงนะคะ รู้ว่าเรามีกี่คน ที่เราจะ ทำบันทึกข้อความ ตรงนี้เคยใช้กันไหมเด็กๆเคยพิมพ์ Excel แบบนี้กันไหมคะลากลงมาแบบนี้ ถ้ายังไม่เคยไม่เป็นไรนะเราใช้พิมพ์ 1 2 3 เรียงลงมาก็ได้นะคะ ตรงรหัสนักศึกษาใส่ไปเลยอะไรก็ได้ค่ะใส่ไปก่อนเป็นตัวเลข ถ้าเราอยากให้โชว์ในหนังสือบันทึกข้อความของเราเป็นเลขไทยนะคะเราก็พิมพ์เลขไทยลงไป ไม่ต้องเหมือนครูก็ได้นะเลขอะไรก็ได้เนาะใส่ไปก่อนนะคะสมมุติเป็น ข้อความสมมุติ ชื่อนามสกุลนะคะ แบบนี้แล้วก็จะได้เร็ว ภาคเรียนนะคะก็ใส่เป็นตัวเลขไป ถ้ามันไม่ ถ้าตรงนี้นะคะ Excel เนี่ยข้อเสียของเขาคือเขาจะใส่สูตรนะคะเราต้องเปลี่ยนตรงช่องนี้ค่ะเวลาที่เป็นตัวเลขต่างๆถ้าเราจะมีเครื่องหมายลบหรือขีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำให้เปลี่ยนตรงนี้นะคะเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการก่อนแล้วไปเปลี่ยนด้านบนตรงนี้นะคะตรงทั่วไปให้เปลี่ยนเป็นข้อความ นะคะแล้วเราลองใส่ใหม่ เราใช้วิธี Copy ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยเราเตรียมตัวฐานข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เซฟ ไปที่ไฟล์นะคะเลือกบันทึกหรือบันทึกเป็นก็ได้สำหรับการบันทึกครั้งแรกนะคะ กดบันทึกปั๊บนะคะหลังจากนั้นนะคะเราเรียกดูกดตรงเรียกดูก็คือเป็นการกำหนดว่าเราจะเอาตัว ไฟล์ Excel ของเราตัวนี้ไปไว้ที่ไหนนะคะแล้วเราต้องจำให้ได้นะคะว่าเราไว้ที่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องดึงฐานข้อมูลให้มาลิงก์กัน นะคะตั้งชื่อ ตั้งว่า work 1เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะไม่ต้องเหมือนครูก็ได้ นะคะกดบันทึกไป ตรงนี้ปิดไปก่อนเราจะยังไม่ใช้เขานะคะเดี๋ยวเราจะมาลิงก์ข้อมูลเหตุที่ปิดเพราะว่าเวลาที่เราจะลิงก์ตัวฐานข้อมูลกับ Microsoft Word ของเรานะคะเขาก็จะถามว่าไฟล์ Excel ที่เราจะลิงก์นั้นนะคะเปิดอยู่ขณะที่ทำจะไม่สามารถแก้ไขได้นะอะไรเงี้ยจะเด้ง pop up ขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัดปัญหาก็ปิดไปเลย นะคะทีนี้สิ่งที่เราไฮไลท์เหลืองๆไว้คือตำแหน่งที่เราจะเปลี่ยนเขาให้เป็นตามตัวฐานข้อมูลของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะเปลี่ยน ทำแถบดำเลือกตำแหน่งที่เราจะเปลี่ยน แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนได้เราต้องลิงก์ฐานข้อมูลก่อนถูกไหมคะ เราก็ไปที่ไปที่การส่งจดหมาย นะคะเลือกผู้รับ ใช้รายชื่อที่มีอยู่ก็คือที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะครูเก็บไว้ที่ Document นะคะ อยู่ที่อบรมนะคะอยู่ที่ Word อยู่ที่จดหมายเวียนเมื่อกี้ครูตั้งชื่อไว้ว่า Work 1 ครูก็เลือกแล้วก็กดเปิด นะคะแท็บชีต1ใช่ไหมประมาณนั้นฉันมีแท็บชีตเดียวก็อันนี้แหละตกลงไป นะคะอ่ะตอนนี้เสร็จแล้วสำหรับการลิงก์ฐานข้อมูลนะคะตัว Excel เมื่อสักครู่นี้กับ Microsoft Word ทีนี้ก็เหลือแค่วางตำแหน่งที่เราจะเอาขอบเขตข้อมูลที่เราสร้างมาใช้นะคะเราก็เลือก ตำแหน่งที่เราจะวางก่อนโดยการทำแถบดำไว้นะคะไปที่แทรกเขตข้อมูลผสาน ตรงนี้เป็นส่วนของสาขาวิชาครูก็เลือกสาขาวิชา ส่วนของคณะครูทำแถบดำรอไว้ก่อน ตรงนี้ นะคะไปที่แทรกเขตข้อมูลผสานสาขาวิชา นะคะ อ่ะต่อมา รหัสนักศึกษาก็เลือก ตำแหน่งนั้นเสร็จแล้วไปที่แทรกเขตข้อมูลผสานเลือกรหัสนักศึกษา อันนี้เลือกผิดไม่มีใครทักเลยเอาใหม่เลือกใหม่ ตรงนี้ต้องเป็นคณะอ่ะเลือกผิดไม่เป็นไรเลือกใหม่ได้นะคะอ่ะเป็นคณะ ตรงนี้ชื่อนามสกุลนะคะอ่ะเราก็เลือกตำแหน่งที่จะวางก่อนแล้วก็เลือกชื่อนามสกุล หลังจากนั้น ตรงนี้ตำแหน่งสุดท้ายภาคเรียน เลือกตำแหน่งให้เรียบร้อยแทรกเขตข้อมูลผสานภาคเรียนกดปุ๊บนะคะบางทีเวลาที่มันออกมาเสร็จเรียบร้อยบรรทัดอาจจะมีการขยับเลื่อนเดี๋ยวเราไปแก้ไขได้ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างก่อนว่าวางถูกตำแหน่งถูกต้องหรือยัง นะคะอันนี้เป็น ข้อมูลคนแรกทำไมเป็นภาษา ตัวเลขไม่เป็นภาษาไทยนะคะอีกวิธีการแก้หนึ่งนะคะทางที่เราใส่เลขไทยไปแล้วใช่ไหม มันยังเป็นเลขอาราบิกอยู่นะคะเราเลือกฟอนต์แบบนี้ก็ได้ เราจะมีฟอนต์อีกตัวหนึ่งนะคะ ไทยสารบรรณ IT เลข9ไทยแบบนี้อะไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าเราจะพิมพ์เป็นเลขอาราบิก นะคะมันก็จะขึ้นเป็นเลขไทยให้เรา ใช้ตรงนี้ก็ได้เวลาที่จะพิมพ์เอกสารราชการนะคะอ่ะทีนี้ ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยเราไม่ให้มีอยู่ในจดหมายของเราเราออกนะคะทำแถบดำไปทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะแล้วไอ้ที่คาดเหลืองเมื่อกี้นี้นะคะเอาแบบไม่มีสี เรียบร้อยแล้วจดหมายของเรานะคะอ่ะเราก็ไล่ดู เดี๋ยวเราดูตรง สาขาชื่อรหัสนะคะเราเน็กไปเรื่อยเขาก็จะเปลี่ยนตาม ตัวฐานข้อมูลที่เราใส่ไว้นะคะ ทีนี้เราอยากได้ไฟล์ออกมานะคะอยากได้ไฟล์ออกมาเฉพาะหน้านี้ เพื่ออาจจะมีการปรับแก้สักเล็กน้อยคำว่ารหัสนักศึกษาอยู่ตรงนี้ไม่สวยเลยนะคะอยากให้ขึ้นบรรทัดใหม่ นะคะเราจะไม่มาแก้ที่ตัวเอกสารหลักนะคะเพราะว่าพอเราปรับแก้ปั๊บเอกสารตัวอื่นๆก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งตรงนี้อาจจะพอดีแล้วก็ได้นะคะเราจะแก้เฉพาะคนนี้เราไปที่เสร็จสิ้นและผสานนะคะ เลือกแก้แต่ละเอกสาร ทีนี้เราจะเอาเฉพาะตัวนี้หน้าปัจจุบันเราก็เลือกระเบียนปัจจุบันแล้วกดตกลง เขาก็จะขึ้นเอกสารนะคะไฟล์ Word มาเฉพาะอันที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เราอยากจะให้รหัสนักศึกษา ขึ้นบรรทัดใหม่ นะคะถ้าเรากด enter เป็นไงขึ้นใหม่จริงๆแต่ว่า บรรทัดด้านบนเห็นไหมคะ ว่ามันแหว่งไม่สวยเลยอ่ะ undo ไปก่อน นะคะวิธีง่ายกด space bar ก็ได้ค่ะเลื่อนไป แบบนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการได้มาละ ในส่วนของจดหมายเวียนนะคะหรือเราอยากจะได้ทั้งหมด อยากจะได้ทั้งหมดนะคะกลับมาที่เอกสารตัวเดิมนะคะอยากได้เอกสารทั้งหมดเลยออกมานะคะไปที่เดิมค่ะเสร็จสิ้นและผสาน นะคะ กดแก้ไขเอกสารเลือกทั้งหมดตรงนี้ด้านบนกดตกลงเอกสารก็จะออกมาทุกฉบับเลย นะคะที่มีอยู่ในลิสต์รายการที่เราทำไว้ในฐานข้อมูลของเราเสร็จแล้ว นะคะอันนี้เป็นวิธีการทำจดหมายเวียนอย่างง่ายๆเราสามารถเอาไปใช้ได้จริง นะคะ